มีคนเคยบอกว่าชีวิตตำรวจตระเวนชายแดนนั้น เป็นพวกร่างเดียวแต่มีหลายวิญญาณ ในทุกวิญญาณทุกภารกิจของพวกเรา เราทำด้วยคำคำเดียวครับ นั่นคือคำว่าเสียสละ คำที่ใช้นำหน้าพวกเราเสมอมาและย้ำให้ระลึกตลอดเวลาว่า ความผาสุกของประชาชนความร่มเย็นของแผ่นดิน อยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดนทุกคน
หากให้พูดชื่อนักรบแนวหน้าตามแนวชายแดนของประเทศไทยมาหนึ่งชื่อ เชื่อว่าหลายๆ คนคงนึกถึงทหารพรานเป็นชื่อแรกๆ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า ยังมีนักรบอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารพราน และคอยส่งเสริมซึ่งกันและกันได้อย่างลงตัว ชื่อของพวกเขาคือตำรวจตระเวนชายแดน หรือตชด.นั่นเองครับ คู่หูผู้พิทักษ์ชายแดน ตชด.และทหารพราน ตชด.สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีอำนาจจับกุมสืบสวนตามกฎหมาย เป็นเหมือนกองกำลังที่ทั้งรบและบังคับใช้กฎหมายไปพร้อมกัน ทหารพรานสังกัดกองทัพบก เป็นอาสาสมัครจากคนในพื้นที่ เชี่ยวชาญภูมิประเทศและยุทธวิธีการรบแบบจรยุทธ์อย่างหาตัวจับยาก เมื่อสองหน่วยงานนี้ผนึกกำลังกัน กลายเป็นกำแพงป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง บทที่ 1 กำเนิดในยุควิกฤต ทำไมต้องมีตำรวจตระเวนชายแดน เรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น ราวปีพ.ศ. 2494 เมื่อภัยคอมมิวนิสต์กำลังคืบคลานเข้ามา โลกกำลังหวาดกลัวต่อทฤษฎีโดมิโน ที่เชื่อว่าหากประเทศหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศข้างเคียงจะล้มตามกันไป ประเทศไทยกลายเป็นรัฐกันชนที่สำคัญที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่สนธิสัญญาระหว่างประเทศกลับมัดมือเรา ห้ามไม่ให้มีทหารประจำการในระยะ 25 กิโลเมตรจากแนวชายแดน ทำให้พื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นจุดอ่อนไหวที่สุดของประเทศ นี่คือจุดที่พลตำรวจเอก เผ่า ศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นเดินเกมอย่างชาญฉลาด เขาได้ก่อตั้งตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมา โดยมีเบื้องหลังที่น้อยคนจะรู้ นั่นคือการสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบจากสำนักงานข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกา หรือ CIA ผ่านหน่วยงานบังหน้าที่ชื่อว่าบริษัท C Supply Corp ตชด.ในยุคแรกจึงไม่ใช่ตำรวจธรรมดา ภารกิจของพวกเขาชัดเจน คือเป็นหน่วยต่อต้านการก่อความไม่สงบ รบนอกแบบและต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์ตามแนวชายแดน และนั่นคือจุดกำเนิดของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หน่วยงานที่ถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ให้เป็นกองกำลังกึ่งทหารที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในเขตชายแดน โดยไม่ละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ บทที่ 2 นักรบ 3 มิติ ตชด.มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง หัวใจของตชด.คือภารกิจ 3 มิติที่ไม่มีหน่วยงานไหนเหมือน พวกเขาเป็นทุกอย่างในคนเดียวกัน มิติที่ 1 นักรบผู้พิทักษ์ทำการรบได้อย่างทหาร ตชด.คือกองกำลังติดอาวุธที่มีความคล่องตัวสูง ทำหน้าที่ลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ ซุ่มโจมตีและปะทะกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ผู้ก่อการร้ายหรือขบวนการค้ายาเสพติด พวกเขาคือแนวหน้าที่แท้จริง ทำงานประสานกับทหารพรานแห่งกองทัพบก เหมือนแขนซ้ายและแขนขวา เพื่อป้องกันทุกตารางนิ้วของแผ่นดิน มิติที่ 2 ผู้รักษากฎหมาย ปราบปรามอย่างตำรวจ ในฐานะตำรวจ พวกเขามีอำนาจเต็มตามกฎหมาย ในการจับกุมและสืบสวนคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะอาชญากรรมเช่น การบังคับใช้พรบยาเสพติด พรบคนเข้าเมือง การค้ามนุษย์ และการทำลายธรรมชาติ มิติที่ 3 นักพัฒนาผู้สร้างชาติ พัฒนาอย่างพลเรือน และนี่คือมิติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตชด.ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ชายแดนเพื่อรบ แต่เข้าไปเพื่อสร้างความมั่นคงจากภายใน ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน พวกเขากลายเป็นครูตชด.สร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร เป็นหมอช่วยปฐมพยาบาล เป็นเกษตรกรสอนการทำไร่ และเป็นช่างช่วยซ่อมแซมบ้านเรือน แนวคิดนี้คือการสร้างรั้วมนุษย์ที่แข็งแกร่ง เมื่อประชาชนรักและเชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่ การแทรกซึมจากภายนอกก็ทำได้ยาก
Because the people who built this, they want to have some encouragement.
You're saying that this is evidence that you're winning?
Winning against what?
Communist insurgency.
Oh, I don't know. But we are winning against hunger. This is <laughs> what we are doing. We are not fighting against people. We are fighting against hunger. We want to help them have a better life. If we make this and they have a better life, the people you call communist insurgent will have a better life also. So everybody is happy.
บทที่ 3 ยุคทองแห่งการรบ วีรกรรมในสมรภูมิเดือดกลางป่าเขา ช่วงปีพศ 2508 ถึง 2525 คือยุคที่ตชด.ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงที่สุด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย พคท.เปิดฉากทำสงครามประชาชนอย่างเต็มรูปแบบ ฐานที่มั่นของพวกเขาคือป่าเขาตามแนวชายแดน ซึ่งก็คือสนามรบของตชด.พอดี ตชด.คือหน่วยแรกที่เข้าปะทะเสมอ ก่อนที่กองทัพหลักจะเคลื่อนกำลังเข้าไป พวกเขาใช้ยุทธวิธีแบบหน่วยเล็กที่คล่องตัว เข้าตีฐานที่มั่น ลาดตระเวนหาข่าว และซุ่มโจมตี วีรกรรมของพวกเขาถูกจารึกไว้ในสมรภูมิสำคัญทั่วประเทศ สมรภูมิเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ตชด.คือหน่วยที่เข้าไปสร้างฐานปฏิบัติการแห่งแรกๆ ท่ามกลางวงล้อมของฝ่ายตรงข้าม และต้องรับมือการโจมตีอย่างหนักหน่วงแทบทุกคืน ยุทธการภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลก เป็นการรบที่ยืดเยื้อและสูญเสีย ที่นี่ตชด.ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความทรหดในการรบในภูมิประเทศที่ยากลำบากที่สุด ยุทธการบ้านร่มเกล้า แม้สงครามคอมมิวนิสต์จะจบลง แต่ตชด.ก็ยังคงทำหน้าที่นักรบในการปะทะกับกองกำลังต่างชาติ เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างสมศักดิ์ศรี
บทที่ 4 สงครามบทใหม่ เมื่อยาเสพติดคือศัตรู เมื่อสงครามคอมมิวนิสต์สิ้นสุดลง ศัตรูฉกาจของชาติก็เปลี่ยนรูปแบบไป มันคือยาเสพติดที่ทะลักเข้ามาจากแหล่งผลิตในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ และอีกครั้ง ด้านหน้าที่ต้องรับมือกับมันก็คือตำรวจตระเวนชายแดน สงครามครั้งนี้อันตรายไม่แพ้กัน พวกเขาไม่ได้สู้กับกองโจร แต่ต้องปะทะกับกองกำลังคุ้มกันคาราวานยาเสพติด ที่มีอาวุธสงครามครบมือ การปะทะเกิดขึ้นบ่อยครั้งตามแนวชายแดนภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะ พวกเขาใช้ทักษะการข่าว การแกะรอยและการรบในป่าที่สั่งสมมาตั้งแต่ยุคคอมมิวนิสต์ มาประยุกต์ใช้ในการดักซุ่มและสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติด ยาบ้าหลายร้อยล้านเม็ดที่ถูกจับกุมได้ มีเบื้องหลังเป็นการทำงานเสี่ยงตายของพวกเขา บทที่ 5 อาวุธที่ทรงพลังที่สุดคือดินสอและกระดานดำ และในขณะที่มือข้างหนึ่งจับปืนต่อสู้กับศัตรู ตชด.กลับใช้อาวุธอีกชนิดหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กัน นั่นคือดินสอและกระดานดำ ในช่วงที่การสู้รบกับคอมมิวนิสต์ยังคงดุเดือด ผู้นำของตชด.ตระหนักว่าการเอาชนะด้วยปืนเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ชัยชนะที่ยั่งยืน หนทางที่จะชนะได้อย่างถาวรคือ ต้องได้ใจของประชาชนในพื้นที่ชายแดนมาเป็นของรัฐ นี่คือจุดกำเนิดของภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ครูตำรวจตระเวนชายแดน พวกเขาเดินเท้าเข้าไปในหมู่บ้านที่ห่างไกลที่สุด สร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นจากศูนย์ มอบการศึกษา มอบอาหารกลางวัน และที่สำคัญที่สุดคือ มอบความรู้สึกว่ารัฐมิเคยทอดทิ้งพวกเขา นี่คือยุทธศาสตร์การเมืองนำการทหารที่แยบยล เมื่อเด็กๆได้เรียนหนังสือ ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พวกเขาก็กลายเป็นหูเป็นตา และเป็นรั้วของชาติที่มีชีวิต คอยป้องกันการแทรกซึมจากภายนอกโดยอัตโนมัติ บทที่ 6 เบ้าหลอมเหล็กกล้า เส้นทางสุดโหดกว่าจะได้เป็นตชด.ต้องแลกมากับหยาดเหือและน้ำตา เส้นทางนี้เริ่มต้นที่ ด่านที่ 1 การสอบคัดเลือก ผู้สมัครต้องผ่านการสอบข้อเขียนและทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายที่โหดกว่าตำรวจทั่วไป ทั้งวิ่ง 1,000 เมตร ว่ายน้ำ 25 เมตร และอื่น ๆ เพื่อคัดเฉพาะคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ด่านที่ 2 หลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจตชด 1 ปี 6 เดือน พวกเขาจะถูกหล่อหลอมใหม่ทั้งหมด ฝึกวินัยทหาร เปลี่ยนจากพลเรือนสู่การเป็นผู้มีวินัยในสายเลือด ฝึกยุทธวิธีตำรวจ การต่อสู้ป้องกันตัว การใช้อาวุธพกสั้น การคลี่คลายสถานการณ์ ฝึกการรบในป่า หัวใจของการฝึกตชด เรียนรู้การดำรงชีวิตในป่า การแกะรอย การวางกับระเบิด การรบในเวลากลางคืน นี่คือหลักสูตรที่เปลี่ยนจากคนธรรมดาเอาตัวรอดในป่าได้เหมือนบ้านของตัวเอง ฝึกหลักสูตรพิเศษ กำลังคนจำนวนมากจะถูกส่งไปฝึกหลักสูตรส่งทางอากาศ หรือพลร่มที่ค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี เพื่อกระโดดร่มลงสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์ พวกเขาต้องโดดจริง 5 ครั้งเพื่อประดับปีกแสดงความสามารถไว้บนอก ตำรวจตระเวนชายแดน พวกเขาอาจไม่ได้ทำงานอยู่ใจกลางเมืองที่สว่างไสว แต่พวกเขาคือแสงสว่างในพื้นที่สุดเขตแดนของประเทศ ภารกิจของพวกเขาไม่ใช่แค่การจับผู้ร้าย แต่คือการสร้างชาติจากแนวชายแดนเข้ามา พวกเขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ คือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคำคำเดียวคือ ประเทศไทย ขอให้ทุกครั้งที่คุณผู้ชมหลับตาลงอย่างปลอดภัยในแต่ละค่ำคืน จดจำไว้ว่ามีนักรบสีกากีเหล่านี้กำลังยืนเฝ้าแผ่นดินไทยอยู่ณสุดเขตแดน หากว่าคุณผู้ชมรู้สึกภาคภูมิใจและต้องการร่วมเชิดชูเกียรติของพวกเขา อย่าลืมที่จะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา และช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อให้คนไทยได้รู้จักเรื่องราวของวีรบุรุษเหล่านี้มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆจากเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ